สำหรับ อี พี นี้เราจะพาไปเดินตลาดนัดมือสองกันนะคะ เขาก็จะมีการขายของตกแต่งบ้านอาหารการกินเสื้อผ้า หรือไม่ว่าจะเป็นของเครื่องแก้วอะไรต่าง
Wie viel kostet es? Wie viel
Ähm, äh, twenty.
ๆ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านกัน
Is original uh, Italy.
ค่ะ
Murano.
โบราณ
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็มาพบกับ Lookkaew Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเดินเที่ยวตลาดนัดกันนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดแล้วนะคะ เขาก็จะมีขายพวกถ้วยแก้วจานพวกพอร์ซูลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของสมัยโบราณเราสามารถเลือกซื้อได้ค่ะ มีเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรให้เราเลือก เครื่องประดับต่างๆ ราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะคะ เสื้อผ้าเด็กก็มี นี่ก็จะเป็นพวกหินเอาไว้เป็นเครื่องประดับนะคะ
Wie viel kostet es? Wie viel
Ähm, äh, twenty. Is original uh, Italy. Murano.
Murano.
Uh, this is from Rosenthal. You know Rosenthal?
Rosenthal.
Rosenthal.
Aachen. Oder
Äh, ja, das ist der Aachener Dom. The picture is uh, the uh, Cathedral of, of uh, Aachen.
also ah,
But there's some, uh, one is Munich, one is uh, Lux, this is Luxembourg, and so on. Yes.
Luxemburg.
Yes.
Ich kann Deutsch sprechen.
Ach so. <laughs> Das ist für mich einfacher.
<laughs>
Mein Englisch ist nämlich sehr schlecht. <laughs>
Nein, schlecht ist nicht. <laughs> Aber ich kann Deutsch aussprechen.
Ja, es ist viel besser.
<laughs>
<laughs> Gehört zu Goebel.
Ja.
พอลูกค้ารู้ว่าเราพูดภาษาเยอรมันได้ เขาก็คุยกับเราใหญ่เลยนะคะ เขาก็ชวนเราให้ไปนั่งสมาธิเป็นของเป็นศาสตร์ของจีน ชวนเราไปเข้าคอร์สนู่นนี่นั่นอะไร
Gehört zum buddhistischen System.
ต่างๆนะคะ
Ähm, es sind so Meditation, Qigong-Übungen, aber eine Lehre nach Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit, Nachsicht.
ก็อธิบายว่า อะไรยังไง
Und das will kein totalitäres Regime. Es wird verfolgt, weil es sich, weil es
ตลาดนัดนี้อยู่เมืองชื่อว่าแคเพนนะคะ จะอยู่ห่างจากบ้านเราแค่ประมาณ เอ่อ สิบสอง กิโลเมตร ขับรถก็ประมาณ สิบ กว่านาทีไม่ไกลมากนะคะ และจัดขึ้นแค่ปีละครั้ง แต่ถ้าใครที่ชอบจะเดินตลาดนัดนะคะ สามารถดูในอินเทอร์เน็ตได้ เขาจะมีทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ ก็แล้วแต่เมืองนะคะ สามารถเข้าดูได้ แต่เมืองที่เรามานี้เขาจะ เขาจะจัดแค่หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบของวินเทจหรือของตกแต่งบ้านก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินทั่ว ตลาดแล้วนะคะ ตลาดใหญ่ อยู่นะคะ มีทั้งของเก่าของใหม่ให้เลือกซื้อ
อย่างที่บอกนะคะ มีทั้งของเก่าของใหม่ ถ้าโชคดีคุณก็เจอของใหม่ที่ยังไม่ใช้เลยนะคะ ราคาก็ถูก แต่บางสิ่งถ้าของมันดีก็จะราคาแพงสักหน่อยนะ
Tschüss ตอนนี้ก็เดินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ กลับบ้านกันแล้ว ได้อะไรมา สักนิดหน่อย จะโชว์ไอ้เนี่ย ได้หอย จะเอาไป ปลูกต้นไม้ แล้วก็ได้เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ไม่เยอะมาก
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ